สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ เห็นไหมครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมพระผงของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ รุ่นรวยล้านล้านนะครับ เป็นรายการลุ้นเนื้อนะครับ ลุ้นเนื้อลุ้นเซอร์ไพรส์ตะกรุดต่างๆนะครับ ผมก็ได้มาเป็นแบบนี้เลยเป็นซีลแดงนะครับ ยังไม่ได้แกะนะครับนี่อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ ก็ผมจะมาแกะอ่ามาลุ้นด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอ่าเรามาช่วยลุ้นด้วยกันนะครับ ว่าจะเป็นเนื้ออะไรข้างในจะเป็นแบบไหนนะครับ นี่รายละเอียดหน้ากล่องก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ เห็นลางๆนะฮะเขียนเป็นรวยล้านล้านนะครับ หลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมนะครับ วัดห้วยด้วนนะครับอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ผมก็ไม่เป็นการเสียเวลาครับ เรามาแกะกันเลยนะครับ ผมเรามาแกะกันเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมไม่ได้ตัดต่อนะ ส่วนใหญ่คลิปผมไม่ได้ตัดต่อนะครับ ก็จะเป็นแบบพูดแบบเทคเดียวเลยนะฮะ ก็จะมีติดติดขัดขัดบ้างนะครับ พูดไม่ถูกบ้างนะครับ ก็ขออภัยนะครับ ผมนี่ก็แกะกันแล้วนะฮะเรามาแกะกันก่อนเลยนะครับ ว่าข้างในก็จะเป็นเนื้ออะไรนะครับ เป็นพระผงนะฮะ พระผงนั่งพานนะครับ ที่ผมหรือมังกรคู่เนี่ยอย่างหนึ่งนะครับ ผมก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ เรามาชมดูพร้อมกันเลยดีกว่าครับ ว่าจะเป็นยังไงนะฮะนี่แกะก่อนเลยนะครับก่อนหนึ่งอุ้ยแกะแข็งมากเลยนะฮะแกะก่อนนะฮะนี่แกะแล้วนะครับ โอเคครับ ตื่นเต้นนะครับ ตื่นเต้นนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นเนื้ออะไรนะครับ เรามาลุ้นกันเลยดีกว่าครับ โอเคนะฮะค่อยๆเปิดนะครับ ค่อยๆเปิดอุ้ยเป็นเนื้อสีขาวนะครับโอ้ยเป็นเนื้อขาวนะครับ ผม นี่เป็นเนื้อสีขาวนะครับ นี่นะครับจะดูด้านหลังนะครับ ว่าจะเป็นยังไงดูด้านหน้าก่อนนะฮะนี่ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เป็นพระผงนะครับ หลวงพ่อพัดนั่งพานนะครับ แล้วก็มีไก่คู่นะรวยล้านล้านนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามนะฮะเดี๋ยวเราค่อยขึ้นมาลงกล้องกันนะครับ เดี๋ยวผมขอลุ้นดูด้านหลังก่อนนะครับ ว่ามีตะกรุดไหมนะครับ เป็นเนื้อขาวนะครับ เนื้อขาวนะฮะเนื้อผงพุทธคุณหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจบคลิปนี้เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลมาแล้วผมจะเม้นลงใต้คลิปนะครับ ว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับจำนวนสร้างเท่าไหร่นะฮะสำหรับรูปแบบด้านหน้าก็สวยงามนะครับ เห็นไหมครับเรามาชมดูด้านหลังกันดีกว่าครับ ชมพร้อมกันเลยนะฮะชมพร้อมกันชมพร้อมกัน ตึ้งโอ้โหว่างเปล่าครับ ไม่มีอะไรครับ ก็จะเป็นเนื้อธรรมดาเลยนะครับ เห็นไหมฮะด้านหลังนะครับ สวยงามนะฮะนี่โอเคครับเรามาชมลงกล้องกันเลยดีกว่าครับ ด้านหน้าไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมมาลงกล้องกันเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ สวยงามครับ ด้านบนจะเป็นพระพุทธนะครับ รูปแบบเหรียญคล้ายๆหลวงพ่อรวยนะครับ คล้ายๆหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ เห็นไหมครับ นี่ สวยงามครับ ตรงนี้เขียนเป็นหลวงพ่อพัฒน์นะครับ บุญญากาโมนะฮะ นี่ดูหน้าท่านนะครับ ผงพุทธคุณหรือเปล่าครับ สีขาวแบบนี้ น่าจะใช่นะครับ นี่นะเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลแล้วผมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ นี่สำหรับด้านหน้านะฮะ เรามาชมดูด้านหลังครับ นี่ฮะก็จะมีหลายเนื้อนะครับ ตรงนี้เขียนเป็นวัดห้วยด้วนนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะฮะสองห้าหกสามนะครับ นี่ฮะก็จะมีดอกจันอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยครับ เห็นไหมครับ นี่ฮะฝั่งนี้ไม่มีอะไรนะครับ นี่ นี่นะฮะแบบนี้นะครับ ก็มีข้างหลังก็เป็นยันนะครับ ยัน สวยงามครับผม รายละเอียด เห็นไหมครับ เมื่อกี้ผมเห็นขอบข้างนะ ขอบข้างน่าจะรันเลขรันอะไรมานะครับ นี่นะครับ นี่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 อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ ตรงนี้จะรันเลขมานะครับ เห็นไหมครับ รันเลขไว้ตรงขอบข้างนะครับผม เลขก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามฮะสำหรับ พระผงรวยล้านล้านนะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆของผมนะครับ ว่าจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เห็นไหมครับกราบสวัสดีครับ